ตอนเลือกว่าเลือกกิ่งพันธุ์ตัวไหนที่จะดี ก็เลือกกิ่งพันธุ์อย่างนี้ครับ คือลำต้นไม่แคระแกรนครับ คือออกจะสีน้ำตาลครับ ถ้ากิ่งพันธุ์ที่ เป็นโคนดำๆมันก็จะไม่โตครับ อันนี้มันจะโตเร็ว คือเป็นกิ่งที่สมบูรณ์ที่สุดครับ ลักษณะนี้ครับ
ทุเรียนที่ผมปลูกเนี่ยผมจะเน้นปลูกเป็นกิ่งกระโดงทั้งหมด ทุเรียนมันจะมี2อันคือกิ่งข้างกับกิ่งกระโดงเวลาซื้อมาปลูกเนี่ย คือไอ้กิ่งข้างออกก่อนอะไรเงี้ยไม่จริงนะฮะมัน กิ่งกระโดงเนี่ยมันได้น้ำหนักดี ได้น้ำหนักการออกก็ไม่ยากเหมือนกัน อย่างเงี้ยกิ่งข้างแต่กิ่งกระโดงก็คือมันจะออกตั้งขึ้นไปเงี้ยจากกิ่งเนี่ยไปแล้วตั้งพอตั้งแล้วก็จะตัดยอดไปเพื่อไปเสียบแต่ว่าอันนี้คนมีความเชื่อว่าใช้กิ่งข้างอ่ะมันออกดอกง่าย ไม่จริงฮะ เนี่ยก็4 ปีของผมเนี่ย4 ปีนิดๆแต่ผมก็ยังออกดอกได้กิ่งกระโดง
เราจะรู้ได้ไงเวลาเราไปซื้อพันธุ์มามันเป็น
เฮ้ยมันมองปุ๊บก็รู้ละ
แล้ว
ฮะมองปุ๊บก็รู้กิ่งกระโดงมันจะ ล้อมรอบอย่างงี้ถ้ากิ่งข้างมันจะแบน ออกอย่างเงี้ย แล้วเวลาปลูกไปเรื่อยๆเนี่ยผมจะแต่งกิ่งประมาณสูงจะไปเรื่อยๆจนสูงประมาณเมตรนึงถึงเมตร 20จากดินไปนะ แต่งกิ่งแล้วพอถึง3 ปีเนี่ย ผมจะเอาลูกปี5เนี่ยพอถึงปี3 ปีเนี่ยผมก็จะระเบิดเลย ให้ระเบิดทรงพุ่มเลยให้กิ่งเหลือน้อยที่สุดเลย แล้วพอถึงเวลาปี5ปุ๊บกิ่งมันก็จะใหญ่ แล้วก็จะออกดอกง่ายเป็นเราก็ทำสารปีที่5ก็ทำสารภาควันออกก็เหมาะสมก็อยู่ประมาณเดือนกรกฎาคม